ทุกคนมาเบิ่งกัน ก็ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วทุกคนก็ยังบ่หายนะทุกคนเนาะหัวฉีดนี่ก็ฉีดของแท้เลยนะทุกคน นี่ หัวฉีดของแท้ แต่ก็สตาร์ทก็เหมือนเดิมทุกคนเร่งไม่ได้เลยสตาร์ทไม่ติดเลยนะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าไปเช็คดู เช็คดูว่ามันจะติดโค้ด จะติดโค้ดบอกก็ บ่ได้ติดทุกคน ก็เลยข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจมาดูที่ วาล์วว่ารั่วหรือเปล่า นะทุกคนเนาะเพราะว่าแรงอัดก็เหมือนจะไม่แรงเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจมาดูที่ ดอกวาล์วว่าดอกวาล์วรั่วหรือเปล่าทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็เลย มาไล่อาการใหม่ ตอนนั้นข้าพเจ้าก็เปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วหลบโค้ดเรียบร้อย มาลองสตาร์ทดูก็ยังไม่หายก็ยังไม่ติดเหมือนเดิมทุกคนก็อ่ะเดี๋ยวมาลองดูที่ วาล์วว่าวาล์วรั่วหรือเปล่าทุกคนเนาะโอเคมา มารื้อกัน ก็ เดี๋ยวถอด ฝาสูบออกมาก่อนทุกคน ถอดนี้ก่อน ทุกคนทุกคนสังเกตยังบ่ ทุกคนสังเกตที่ปะเก็นทุกคนเหมือน เหมือนแรงอัดมันจะรั่วทุกคน เนาะเนี่ยปะเก็นไหม โอเคเดี๋ยวจะมาดูที่ดอกวาล์ว เนี่ยทุกคนถอดมาเป็นที่เรียบร้อยก็ มาดูที่ดอกวาล์วว่าดอกวาล์วรั่วหรือเปล่า มาดูทุกคนก็ วาล์วก็ไม่รั่วทุกคน เนาะ เออ วาล์วไม่รั่วก็วาล์วปกติแล้วทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ ปะเก็นฝาสูบกันทุกคน เนาะ แรงอัดน่าจะรั่วลง รั่วออกข้าง รั่วลงล่างนะทุกคนเนาะตัวนี้จะรั่วลงล่างเนาะตัวนี้จะตัวบน ตัวนี้จะตัวล่างของลูกสูบของปลอกสูบทุกคนเนาะ ทีนี้ก็ จะมาพาทุกคนมาเบิ่งกัน เห็นบ่ทุกคนจะเป็นคราบมันจะเป็นรอยไหม้ของ แรง แรงเผาไหม้ของใน ห้องเผาไหม้ทุกคนมันก็จะเล็ดรอดออกมาข้างๆได้ทุกคนเห็นบ่ นี่เลยทุกคนมันจะมีรอย รอยไหม้ลงมาถึงนี่เลยทุกคนเนาะ แล้วก็จะรั่วออกข้างด้วยทุกคนเห็นปะ ทุกคนก็ ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ประกอบไอ้ฝาสูบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทากาวเข้าไปเนาะเปลี่ยนปะเก็นใหม่ เพราะว่ากลัวฝามันโก่ง เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยทากาวอัดกาวเข้าไปนิดนึง เนาะ ว่าตอนนี้ ข้าพเจ้าจะมาลองดูว่า มันจะสตาร์ทติดได้หรือเปล่า เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าก่อนจะสตาร์ทก่อนที่จะ ประกอบหัวฉีดเข้าไปเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาลอง ดูหัวฉีดให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนว่าหัวฉีดฉีดปกติหรือบ่ เนาะทุกคนเนาะนี่เลย <coughs> เดี๋ยวลองดูหัวฉีดทุกคน เปิดสวิตช์ก่อน นี่เนาะเดี๋ยวลองดูหัวฉีดกัน นี่ ก็ฉีดแรงปกตินะทุกคนเนาะ แต่ทีนี้ข้าพเจ้าจะประกอบเข้าไป นี่นะทุกคน เนื่องจากข้าพเจ้าหาซื้อกอง บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแถวๆบ้านใกล้เคียงหรือแถวในตัวเมืองเนี่ยข้าพเจ้าลองถามแล้วไอ้ตัวกอง เบนซินเนี่ย มันบ่มีทุกคนข้าพเจ้าก็เลย ไปซื้อกองแบบนี้มา เนาะทุกคนเนาะก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะกองตัวเนี้ย อืมก็เลย ทำแบบนี้ เพื่อ อยากให้มันกันฝุ่นที่สนิมที่อยู่ในถังเพราะว่าถังมันก็ รั่วด้วยเนี่ยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะเอากาวตูนจอดเพราะว่า มันขี้สนิมเกิดขึ้นใน ในถังน้ำมันข้าพเจ้าก็เลยเอากองแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเขาไม่ได้ใส่กองมาให้เขาจะต่อสายไฟสายน้ำมันตรงเข้าไปนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้ข้าพเจ้าจะประกอบและลองมาสตาร์ทให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะว่าอาการที่สตาร์ทติด ไม่ได้เลยหรือติดยากเลยเนี่ยมันจะหายบ่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ข้าพเจ้าจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ข้าพเจ้าจะประกอบหัวฉีดเข้าไปก่อนนะทุกคนเนาะ ประกอบหัวฉีดและจะมาลองสตาร์ทติดเครื่องให้ทุกคนได้เบิ่งว่า อาการติด ไม่ได้เนี่ยมันจะหายบ่นะทุกคนเนาะอืม คนมาลองกัน ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ อืมไฟ engine ตัดปกติสตาร์ทดู ได้แล้วครับทุกคนก็ได้ปกติแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาลองเร่งเบิ่งทุกคนว่ามันจะหายบ่อาการที่เร่งบ่ขึ้นว่ามันจะวอดบ่ทุกคน โอเคทุกคน ก็ ปกติแล้วทุกคน เนาะ ก็สรุปง่ายๆคือปะเก็นฝาสูบรั่ว นะทุกคนเนาะ โอเคหมู่เพื่อนท่านใดที่เจออาการแบบนี้เนาะทุกคนเนาะก็ คอมเมนต์มาว่าอาการแบบนี้หรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะที่ครับที่ทุกคนได้เจอเนาะทุกคนเนาะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวข้าพเจ้าประกอบและจะส่ง รถให้เจ้าของเขา คลิปนี้ขอตัวลาทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เจออาการ แบบนี้หรือคล้ายๆแบบนี้ก็ อย่าลืมทุกคนกดติดตามไว้และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้ทุกคน ได้เรียนรู้และศึกษาไปพร้อมๆกันทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนบ๊ายบาย